Road to Super Bowl 2025 นะครับ หลังจาก EP ที่แล้วว่ากันไปถึงปีในการเปลี่ยนแปลงตัวประธานาธิบดีกันนะครับ แล้วก็ย้อนไปดูว่า Super Bowl ผลออกมาเป็นอย่างไร EP นี้เจาะลงไปอีกครับ ไปดูความผูกพันของตัวประธานาธิบดีที่มีต่อเกมอเมริกันฟุตบอลแล้วก็ซูเปอร์โบว์นะครับ มีอะไรกันบ้างใบ้ไว้เลยนะครับ ว่าเราจะไปทำความรู้จักทางด้านของประธานาธิบดีหนึ่งคนนะครับที่เคยปฏิเสธการเซ็นสัญญากับทีมใน NFL มาแล้ว ไปดูกันว่าใครคือประธานาธิบดีคนนั้นแล้วทำไมถึงปฏิเสธไปครับ และนี่ก็คือ Tocktum Pansit Talk รายการที่พูดคุยเรื่องราวกีฬามากมายและหลากหลาย เพราะทุกเรื่องมีมุมคิด ทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เราไปเปิดหูและดูด้วยใจกันครับ โยไปกันต่อเลยนะครับกับ Road to Super Bowl ปี 2025 นะครับ EP ก่อนซัดกันไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของโดนัลด์ทรัมป์ด้วย แล้วก็ปีที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้นำนะครับ มา EP นี้นะครับเราไปเจาะกันนะครับในเรื่องความผูกพันของท่านประธานาธิบดีคนที่ผ่านๆมาทั้งหลายนะครับไปดูกันซิว่ามีใครที่ผูกพันกับซูเปอร์โบว์บ้าง มีใครที่ผูกพันกับอเมริกันฟุตบอล NFL บ้างนะครับประธานาธิบดีกับอเมริกันฟุตบอลกับซูเปอร์โบว์ใช้คำว่าผูกพันไม่เกินเลยเลยครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าก่อนจะมาเป็นนักการเมืองหรือว่ามาเป็นประธานาธิบดีนะครับ พวกเขาเหล่านั้นนะครับก็คือคนอเมริกันธรรมดาธรรมดาทั่ว ๆ ไปนี่แหละครับ ซึ่งเติบโตมาในวัฒนธรรมในสังคมที่มีกีฬาหล่อหลอมอยู่ทุกช่วงวัยเลยนะครับ บางคนเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพ บางคนเติบโตเรียนรู้ชีวิตและเอาตัวรอดด้วยกีฬานะครับ เหล่าประธานาธิบดีเองก็เช่นกันนะครับ ไม่เล่นเองก็ต้องเป็นแฟนอย่างใดอย่างหนึ่ง เรียนรู้ชีวิตกันมานะครับ ยิ่งฟุตบอลถือเป็นกีฬาที่ยอดฮิต ถือเป็นกีฬาที่อยู่ในทุกตรอกซอกซอยของสังคมอเมริกัน ดังนั้นไม่เล่นก็เคยดูเคยเชียร์มาบ้างละครับ ไม่แปลกครับ ภาพที่เห็นและจะจดจำได้อย่างเป็นทางการก็มีอยู่พอประมาณนะครับ เด่นชัดที่สุดนะครับก็คือการเปิดทำเนียบขาวนะครับให้เหล่าผู้ชนะของเกมกีฬาต่างๆในอเมริกันเกมส์หรือว่าตัวแทนที่ไปสร้างผลงานโดดเด่นในระดับนานาชาติพวกโอลิมปิกแบบนี้เนี่ยเข้าเยี่ยมเข้าพบประธานาธิบดีแล้วก็กล่าวสรรเสริญกันนะครับให้เครดิตให้เกียรติกัน ซึ่งถือว่า NFL เองก็ได้รับเกียรติแบบนั้นเช่นเดียวกันนะครับโดยเริ่มต้นในครั้งแรกปี 1980 นะครับในยุคของประธานาธิบดีคนที่ 39 ครับจิมมี่คาร์เตอร์นั่นเอง โดยทีมแรกที่ได้รับเกียรติเข้าสู่ทำเนียบขาวนะครับหรือว่า White House Visit เนี่ยเป็นทีมแรกเลยนั่นก็คือ Pittsburgh Steelers นะครับแต่ทั้งนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์จริง ๆ แล้วเนี่ย NFL เองไม่ใช่กลุ่มก้อนไม่ใช่ทีมแรกนะครับที่ได้รับเกียรตินี้ในการเข้าพบประธานาธิบดีที่ White House นะครับเพราะถ้าเกิดดูแล้วเนี่ย5 แชมป์ 5 กลุ่มแรกที่ได้เข้าสู่ White House Visit เนี่ยมีใครกันบ้าง ที่มีการบันทึกกันไว้อย่างเป็นทางการนะครับก็จะเป็น MLB นะครับทีมแรกครับปี 1924 นะครับ Washington Senators ครับตามมาด้วยตัวแทนโอลิมปิกนะครับ Wilma Rudolph นะครับปี 1961 ซึ่งปีเดียวกันนะครับก็ตัวแทนจากฟุตบอลระดับมหาวิทยาลัย NCAA นะครับ Alabama Crimson Tide นะครับก็เข้าพบประธานาธิบดีเช่นเดียวกัน NBA ตามมาในปี 1963 นะครับกับ Boston Celtics แล้วก็ปิดท้ายกันนะครับลำดับที่ 5 ปี 1976 นะครับแชมป์บาสเกตบอล NCAA นะครับ Indiana Hoosiers นั่นเองครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับบางบันทึกก็มีการระบุเอาไว้นะครับว่าจริงๆแล้วการที่ประธานาธิบดีให้เกียรติเรียนเชิญทีมกีฬาที่เป็นแชมป์เนี่ยเข้ามาสู่ทำเนียบแล้วก็ได้พบปะพูดคุยได้กล่าวชื่นชมกันเนี่ยมันมีมานานมากแล้วนะครับโดยครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 30 สิงหาคมปี 1865 นะครับในยุคของประธานาธิบดีแอนดรูว์จอห์นสันครับครั้งนั้นเนี่ยท่านเชิญ 2 ทีมเบสบอลนะครับมาเข้าสู่ทำเนียบขาวนะครับนั่นก็คือ Brooklyn Athletics นะครับแล้วก็ Washington Nationals ทีมแรกมาในฐานะแชมป์ประเทศนะครับขณะที่ทีมที่ 2 ที่มาเนี่ยท่านชอบทีมนั้นครับท่านก็เลยเชิญมาด้วยในทีเดียวกันนะครับ นอกจากเชิญทีมแชมป์เข้ามาสู่ทำเนียบขาวแล้วนะครับซึ่งเป็นวิธีการอย่างเป็นทางการทำกันใหญ่โตจริงจังเลยนะครับในแต่ละปีภาพที่เราเห็นคุ้นตากันก็มีภาพของประธานาธิบดีนะครับเข้าไปชมเกมเข้าไปโยนเหรียญเสี่ยงทายก่อนเริ่มเกมนะครับซึ่งก็ได้ภาพที่ดีออกมานะครับแน่นอนครับคนพวกนี้ถือว่าเป็นแฟนกีฬาอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญภาพของนักการเมืองภาพของประธานาธิบดีผู้นำสูงสุดของประเทศเข้าไปนั่งอยู่กับเหล่าบรรดาแฟนๆร้องเพลงเพลงเดียวกันตะโกนเชียร์ตะโกนด่าในจังหวะคล้ายๆกัน มันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีนะครับแสดงถึงความติดดินแสดงอีกมุมหนึ่งให้เห็นว่าพวกเขาเหล่านั้นก็เป็นคนอย่างเราๆนี่เองแหละครับแต่ทั้งนี้นะครับประธานาธิบดีหลายต่อหลายคนในอดีตที่ผ่านมานะครับก็มีความเก่งกาจระดับเป็นนักกีฬามาก่อนก็เยอะเลยนะครับแม้แต่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับประธานาธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยก็มีบันทึกไว้นะครับว่าสมัยเรียนหนังสือก็เป็นนักฟุตบอลกับเขาอยู่เหมือนกันนะครับแต่ที่เก่งชัดมากๆโหโดดเด่นสุดๆเลยนะครับนั่นก็คือท่านประธานาธิบดีลำดับที่ 38 ครับ gerrald ford นะครับสมัยเรียนเนี่ยท่านโดดเด่นมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นตัวอเมริกันฟุตบอลที่เก่งกาจทีเดียวเลยครับโดยคุณฟอร์ดเนี่ยนะครับเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ตัวที่ snap บอลขึ้นมานะครับแล้วก็ยังเล่นในตำแหน่ง linebacker ด้วยนะครับสังกัดทีม University Michigan Wolverines นะครับซึ่งถือว่าเป็นทีมดังมากๆโดยในปีแรกเท่านั้นเองเนี่ยนะครับท่านเก่งเหลือเกินฮะโดดเด่นมากๆนะครับมีรางวัลการันตีระดับเก่งสับมาเลยนะครับนั่นก็คือ Mayor Morton Most Promising Freshman Trophy นะครับแล้วก็ต่อเนื่องได้รับความไว้วางใจให้เป็นกัปตันทีมนะครับจนถึงปี 3 เนี่ยกดรางวัล Most Valuable Player เลยนะครับพาทีมมหาวิทยาลัยมิชิแกนคว้าแชมป์ของประเทศเนี่ยนะครับ2สมัยครับนั่นก็คือปี 1932 แล้วก็ 33 นะครับคำถามที่ผุดขึ้นมาในใจของคุณผู้ชมหรือว่าแม้แต่ผมเองเนี่ยนะครับก็คือว่าเก่งขนาดนี้สามารถเล่นโปรได้ไหมคำตอบไม่ยากเลยนะครับเล่นได้แน่นอนนะครับแล้วก็มีโอกาสเลือกจะเป็นผู้เล่น NFL แล้วด้วยนะครับเพราะตามบันทึกเอาไว้เนี่ยคุณ gerrald ford หรือว่าเจอรี่ในขณะนั้นเนี่ยนะครับสามารถเลือกได้สบายๆเลยนะครับในช่วงที่เรียนจบมาเนี่ยว่าจะไป turn pro เป็นนักอเมริกันฟุตบอลหรือว่าจะทำอย่างไรกับชีวิตในอนาคตนะครับทำไมถึงบอกว่า turn pro ได้เลยทันทีนั่นก็เพราะว่ามีทีมอเมริกันฟุตบอลอาชีพอย่างน้อย2ทีมนะครับยื่นข้อเสนอมาให้พิจารณานะครับทีมแรกเลยนั่นก็คือเจ้าหัวเนยครับ Green Bay Packers นะครับยื่นข้อเสนอลงสนามทั้งหมด14เกมแล้วก็จะจ่ายเงินให้เกมละ100เหรียญสหรัฐนะครับนั่นคือช่วงปี 1935 นะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าถ้าเกิดรับปุ๊บนั่นคือสัญญาปีแรกที่จะยื่นให้และในช่วงเวลาใกล้ๆกันเลยนะครับทีมที่2ที่ยื่นเข้ามาให้นะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นทีม detriot lions นั่นเองนะครับ Lions เนี่ยโอ้โหนี่ถือว่าขิงใส่ทางด้านของ Green Bay Packers เลยนะครับเพราะยื่นมาแพงกว่า2เท่าเลยครับนั่นก็คือเกมละ200เหรียญในสัญญา14เกมเท่ากันนะครับนี่แหละครับถ้าเกิดว่าจะเลือกเป็นนักกีฬาอาชีพเป็นได้เลยเป็นทันทีแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณ gerrald ford ปฏิเสธไปนะครับเพราะมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนมากๆนะครับเขาตั้งเป้าเอาไว้ครับหลังจากที่เรียนจบในสาขาวิชาศิลปศาสตร์นะครับเอกเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยเจ้าตัวเลือกเลยครับว่าจะไปเรียนต่อกฎหมายนะครับจะไปเรียนต่อในกฎหมายในมหาวิทยาลัยระดับแถวหน้าของโลกเลยนะครับซึ่งผลิตบุคลากรระดับแถวหน้าของโลกเป็นประธานาธิบดีมาก็เยอะนะครับนั่นก็คือเยลครับจะไปโรงเรียนกฎหมายนะครับก็เลยเลือกที่จะปฏิเสธการเป็นนักกีฬาอาชีพไปทั้งนี้นะครับการไปเรียนที่เยลการไปเรียนกฎหมายเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ตัวของคุณ gerrald ford เนี่ยตัดขาดจากวงการกีฬานะครับเพราะช่วงที่ไปเรียนที่เยลเนี่ยนะครับท่านก็รับงานเป็นโค้ชของชมรมมวยด้วยแล้วก็เป็นผู้ช่วยโค้ชของทีมฟุตบอลด้วยนะครับ ซึ่งการตัดสินใจครั้งดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ถือว่าทำได้อย่างไม่ผิดหวังเลยนะครับเรียนจบตามที่ต้องการนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตตามเป้าหมายที่วางไว้นั่นก็คือค่อยๆขยับขยายเข้ามาสู่ในวงการการเมืองครับเส้นทางสายการเมืองเนี่ยเริ่มต้นในปี 1949 นะครับในฐานะ House of Representatives นะครับไต่มาเรื่อยๆจนเป็นผู้นำเสียงข้างน้อยนะครับหรือว่าในภาษาการเมืองอเมริกันเราจะเรียกว่า House Minority Leader ปี 1965 นะครับไต่ขึ้นมาอีกนะครับจนเป็นรองประธานาธิบดีครับในปี 1973 และเป้าหมายสูงสุดก็สำเร็จนะครับในปี 1974 ครับกับตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับ แม้ว่าจะอยู่ในตำแหน่งสั้นๆนะครับในช่วงปี 1974 ถึง 1977 เพียงแค่สมัยเดียวนะครับแต่ผลงานของคุณ gerrald ford ก็ถือว่าน่าประทับใจมากๆ แล้วก็ได้รับคำยกย่องในเวลาต่อมานะครับ เพราะว่าช่วงเวลาที่เขาเข้ามารับงานเนี่ยเป็นช่วงเวลาวิกฤตของประเทศเลยจริงๆนะครับ แต่เขาสร้างผลงานได้ดีเลย โดยผลงานที่โดดเด่นมีอะไร แนะนำสัก 3 เรื่องแล้วกันนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ คุณ gerrald ford เนี่ยเข้ามาฟื้นฟูความเชื่อมั่น ความน่าเชื่อถือของประเทศนะครับ เพราะว่าช่วงที่มาแรกๆเลยเนี่ยตอนนั้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ในช่วงตกเป็นข่าวอื้อฉาวนะครับในคดีวอเตอร์เกตนะครับแล้วก็นำมาซึ่งการลาออกของประธานาธิบดีนิกสันครับพร้อมกันนี้ก็เซ็นพระราชบัญญัติการศึกษาสำหรับผู้พิการด้วยนะครับซึ่งช่วยให้เด็กพิการได้รับการศึกษาที่เหมาะสมยกระดับให้คนเท่ากันนะครับไหนจะลงนามในข้อตกลงเฮลซิงกินะครับซึ่งเป็นข้อตกลงที่สำคัญมากๆเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนะครับเรียกว่าทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยดูดีขึ้นมาดูเป็นที่ยอมรับมากขึ้นในสายตาของชาวโลกขึ้นมาทันทีเลยล่ะครับแถมยังมีเรื่องของการสู้รบปรบมือกับชาติในอาเซียนด้วยนะครับพวกเวียดนามเอ่ยกัมพูชาเอ่ยก็ยุคนี้ทั้งนั้นล่ะครับและด้วยความที่สังคมอเมริกันนี้นะครับเป็นสังคมที่เปิดกว้างนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเชียร์กีฬาใครชอบใครใครเชียร์ใครไม่ต้องกักนะครับแสดงออกได้อย่างเต็มที่สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับโดยขอให้มีเหตุผลและเคารพซึ่งกันและกันแม้แต่ประธานาธิบดีเองเนี่ยก็ไม่ต้องกักครับเชียร์ทีมไหนก็ซัดได้อย่างเต็มที่เลยคนที่ชัดเจนมากๆไม่เคยกักเลยเนี่ยนะครับนั่นก็คือประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันครับประธานาธิบดีนิกสันคนนี้นะครับถือว่าเป็นคนแรกครับที่เข้ามาชมเกม NFL ในสนามนะครับโดยครั้งนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับปี 1969 ครับณสนามโรเบิร์ต F. Kennedy Stadium นะครับในวอชิงตัน DC เป็นเกมที่เรสกินนะครับทีมที่เขาเชียร์พบกับ Dallas Cowboys นะครับ แน่นอนนะครับตลอดเวลาเนี่ยนิกสันไม่เคยปฏิเสธนะครับว่าเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของทางด้านเรสกินนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังซี้กับโค้ชอย่างจอชอาร์เลนด้วยนะครับโดยในปี 71 เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เรสกินเนี่ยหวนกลับเข้าสู่รอบเพลย์ออฟได้ในรอบ 25 ปีนะครับแกก็รีบต่อสายไปแสดงความยินดีกับโค้ชอาร์เลนอย่างเต็มที่เลยจนถึงขั้นมีเรื่องเล่าที่เขาแสดงความซี้และก็ความอินในเกม NFL ของประธานาธิบดีนิกสันเลยนะครับเรื่องดังกล่าวเนี่ยเขาบอกว่านิกสันเนี่ยเคยโทรไปหาจอชอัลเลนนะครับเพื่อแนะนำแผนการเล่นในช่วงท้ายเกมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรสกินมีโปรแกรมจะเจอกับซานฟรานซิสโก 49ers นะครับ ก็บอกเลยครับบอกให้เล่น end around เล่นแบบนี้เล่นแบบนี้นะครับแต่ว่าอัลเลนเนี่ยก็ทำเพียงแค่รับฟังนะครับแล้วก็ไม่ได้นำไปใช้ซึ่งสุดท้ายเกมนั้นเรสกินแพ้ 49ers จริงๆนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับในภายหลังมีการออกมายืนยันแล้วนะครับว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยไม่จริงซะทีเดียวนะครับความจริงก็คือว่าประธานาธิบดีนิกสันกับโค้ชอาเลนเนี่ยซี้กันจริงครับแล้วก็มีการพูดคุยกันจริงๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวแผนการเล่นในเกมอเมริกันฟุตบอล NFL แต่ไอ้เรื่องที่ต่อสายบอกว่าเจอซันฟรานแล้วต้องเล่นแบบนี้เล่นแบบนี้ไม่จริงนะครับทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นการพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันแล้วก็มีบางช่วงบางตอนที่บอกว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้น่าจะเล่นแบบนี้นะอะไรแบบนั้นครับตามภาษาของคนที่เขารักอเมริกันฟุตบอลคนที่เขาเรียกว่าเข้าเส้นเนี่ยเขาคุยกันแม้แต่โค้ชก็ยังกล้าไปแสดงความคิดเห็นต่อหน้านี่แหละครับอเมริกันแท้ๆครับท่านนึกภาพไม่ออกก็คงเหมือนโค้ชกับเพื่อนคนหนึ่งนะครับเพื่อนที่เป็นแฟนบอลที่เหมือนกับว่านั่งคุยกันแล้วถามเฮ้ยทำไมเองไม่ทำอย่างเงี้ยทำไมเองไม่ทำอย่างเงี้ยถึงเวลาทำไมเล่นแบบนี้ล่ะเพียงแต่แฟนบอลคนนั้นเพียงแต่เพื่อนคนนั้นเนี่ยดันเป็นท่านประธานาธิบดี ก็เท่านั้นเองครับ <laughs> แต่ทั้งนี้นะครับก็ยังมีประธานาธิบดีอีกหลายคนนะครับที่มีเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยผูกพันกับซูเปอร์โบว์แล้วก็ NFL นะครับเอาเป็นว่าช่วงท้ายเนี่ยเล่ากันขำๆแล้วกันนะครับเริ่มต้นจาก bill clinton ก่อนเลยนะครับแม้ว่าจะมีภาพไปปรากฏบ้างเล็กน้อยในสนามอเมริกันฟุตบอลนะครับแต่ว่ากันว่าซูเปอร์โบว์ทีไรเนี่ยนะครับประธานาธิบดี bill clinton เนี่ยไม่ชอบไปดูที่สนามครับแต่จะเชิญเพื่อนๆนะครับจะเชิญครอบครัวคนรู้จักที่ซี้กันเนี่ยมาที่แคมป์เดวิดนะครับซึ่งก็เป็นบ้านพักของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาจัดซูเปอร์โบว์ปาร์ตี้ดูกันนะครับเรียกได้ว่า 3-4 ปีหลังๆที่อยู่ในตำแหน่งเนี่ยโอ้โหจัดปาร์ตี้กันแล้วก็บอกว่าเชียร์กันเต็มที่เลยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีสีสันมากๆแล้วครับต่อจาก bill clinton แล้วนะครับอีกหนึ่งคนที่เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและดูจะผูกพันกับเกม NFL โดยเฉพาะซูเปอร์โบว์เลยนะครับนั่นก็คือคุณโรนัลด์ reagan นั่นเองแหละครับ ชีวิตเนี่ยผูกพันกับเกมเกมนี้มากในหลายวาระเลยนะครับเชื่อหรือไม่ครับในวันที่เข้ารับตำแหน่งทำการสาบานตนนะครับในการเป็นประธานาธิบดีเนี่ยในวาระที่2เนี่ยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเนี่ย20 มกราคมปี 1985 นะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยดันตรงกับการแข่งขันซูเปอร์โบว์พอดิบพอดีเลยนะครับโดยเกมดังกล่าวเนี่ย 49ers เนี่ยปราบ Miami Dolphins สบายเลยนะครับ38-16 double score เลยครับแถมร้ายกว่านั้นนะครับก่อนที่ท่านเนี่ยจะเข้ามารับตำแหน่งจะเข้ามาเล่นการเมืองเนี่ยเป็นดารามาก่อนครับคุณผู้ชมครับโดยบทที่ยังครองใจแฟนๆรุ่นเก่าแล้วก็ทำให้ตัวของ reagan เนี่ยโด่งดังมากๆในยุคนั้นเนี่ยนะครับเป็นบทนักกีฬาครับเป็นบทนักอเมริกันฟุตบอลตำแหน่งฮาล์ฟแบ็กนะครับในเรื่องเนี่ยดังมากๆเลยนะครับชื่อว่าจอชกิฟครับเป็นผู้เล่นจากทีมนอตเทอร์แดมนะครับในหนังกีฬายอดฮิตปี 1940 นะครับ ชื่อเรื่องอ่านยากอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย ชื่อเรื่องก็คือคนูต ร็อกเน่นะครับ All American ครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับว่าซูเปอร์โบว์ครั้งนี้เนี่ยประธานาธิบดีอย่างโดนัลด์ทรัมป์หรือว่าคนดังในวงการเมืองหรือวงการไหนก็แล้วแต่จะมามีซีนอะไรกันบ้างในซูเปอร์โบว์ครั้งนี้รอติดตามนะฮะแต่รายการของเราเนี่ยจะเกาะไปเรื่อยๆเลยนะครับมาในรูปแบบพูดคุยกันบ้างมีผมมีพี่สุเมธหรือจะมาเล่าคนเดียวแบบนี้รอติดตามกันนะครับยังไงช่วยกันสนับสนุนเยอะๆนะครับโอนได้เลยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตะโกนบอกเพื่อนด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับเวลาเกลี้ยงแล้วครับสวัสดีครับ